สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Lady Society ค่ะรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนะคะไม่หยุดอยู่แค่คำว่าสวยค่ะคุณผู้ชมคะและในสัปดาห์นี้นะคะถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายค่ะของเดือนพฤษภาคมค่ะและหลังจากนี้นะคะทุกๆเดือนค่ะในอาทิตย์สุดท้ายนะคะเกมจะมีการพาคุณผู้ชมค่ะไปสัมภาษณ์พูดคุยค่ะกับสุภาพบุรุษเก่งกันแต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะเนื้อหาในรายการจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนค่ะ
เราเสพสุขกันเกินไปหรือเปล่า หลายคนกำลังเพลินกับการทำร้ายตัวเองช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ทั้งที่เมื่อถึงเวลาของมัน จะส่งผลร้ายรุนแรงชั่วชีวิต หลายโรคที่เรียกว่ากลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ไม่ได้ซ่อนอยู่ในตัวเรา แต่เราสร้างขึ้นมาจากพฤติกรรมของเราเอง แค่ลดพฤติกรรมเสี่ยงและออกกำลังกาย ก็ลดความเสี่ยงจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ได้
ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้
ดวงใจมีรัก ดังเจ้านก
หัวใจ เต้นแรงบ่อยๆ
บินไปไกลแสนไกล
หน้าแดงโดยไม่รู้ตัว
หัวใจฉันก็ลอยไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
ขอบคุณครับ ลืมตา แล้วเห็นโลกเป็นสีชมพู
เมื่อต่างเราก็รักเจอเกรงกลัวฉันใดใจเรานั้นแน่นอน
จู่ๆก็ยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล
ขอให้เธอ รักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา
ปล่อยให้เวลาเดินช้าลง
เธอ คิดถึงเธอ
และอยากดูแลบางสิ่ง
เฝ้าครวญหา
ให้อยู่กับเราไปนานๆ เมืองไทย ทำให้คุณตกหลุมรักได้ทุกวัน
โอ้ใจนะเออใหญ่ละเมอ
ออกไปสัมผัส
ถึงเธอร่ำ
แล้วคุณจะหลงรักประเทศไทย
กลับเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lady Society แล้วค่ะคุณผู้ชมและอย่างที่เกมนะคะได้เกริ่นไว้เมื่อต้นรายการนะคะว่าในสัปดาห์นี้ค่ะเราจะเปลี่ยนรูปแบบในการพูดคุยกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้ค่ะเราจะเป็นสุภาพบุรุษเก่งค่ะมาร่วมพูดคุยในรายการและสุภาพบุรุษคนแรกของรายการ Lady Society ก็พร้อมแล้วค่ะขอต้อนรับนะคะคุณอนุรักษ์เทียนทองค่ะพี่อนุรักษ์สวัสดีค่ะก่อนอื่นค่ะต้องรบกวนให้พี่อนุรักษ์ช่วยแนะนำตัวแล้วก็ถึงตำแหน่งของพี่อนุรักษ์ให้กับคุณผู้ชมก่อนค่ะ
ครับก็ชื่อจริงชื่ออนุรักษ์เทียนทองนะครับตำแหน่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสระแก้วนะครับชื่อเล่นชื่อโหน่งครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นหนูต้องขออนุญาตเรียกว่าพี่โหน่งแล้วกันนะคะ โอเคเรามาถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนดีกว่าค่ะพี่โหน่งถึงการทำโรงแรม The Velo Hotel and bmx Pump Pump Track ใช่ไหมคะโอเคจุดเริ่มต้นมันมาได้ยังไงคะ
ครับ คือจุดเริ่มต้นก็ตั้งคือมีความสนใจเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเกี่ยวกับกีฬา extreme ประเภทพวก บี เอ็ม เอ็กซ์ พวกสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตอนแรกก็ก็ทำเล่นเองที่บ้านนะครับแล้วก็พอตอนหลังก็เริ่มซีเรียสขึ้นมาเรื่อยๆก็เลยจ้างแชมป์โลกเข้ามาทำเป็นเป็น
ค่ะ ค่ะ
pump track เป็นระดับ world class เลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ คิดว่าพอดีช่วงเศรษฐกิจช่วง อารันสระแก้วประกาศเป็นเขตเขตเศรษฐกิจพิเศษก็เลยถือโอกาสทำทำเป็นโรงแรมเพื่อที่
อ
อารันืจะได้มี
ม
Facility ไว้รองรับพวกนักลงทุนหรือว่านักท่องเที่ยวที่ที่สนใจที่จะมาค้าขายชายแดนขึ้นนะครับก็เลยเลยทำโรงแรมนี้แล้วก็จะเน้นเป็นโรงแรมเกี่ยวกับจักรยานด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแล้ว สมมุติว่าถ้าเกิดหนูมาอย่างเงี้ยแล้วหนูมาพักแล้วหนูไม่มีจักรยานมาที่นี่ก็คือเรามีรองรับให้ด้วยใช่ไหมคะ
มีให้ให้ยืมครับแล้วก็แต่แต่หลักๆที่การจะเล่นก็คือต้องมีอุปกรณ์การการ
อ๋อ
เพื่อความปลอดภัยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมวกกันน็อกเป็นหลักครับ
อ่าเพื่อความปลอดภัย อืม
แต่แต่จักรยานเรามีให้ให้ยืมอยู่แล้วครับ
และ อืมแล้วชื่อของโรงแรมนี่ความหมายมันคืออะไรอะคะพี่
ก็ vélo ภาษาฝรั่งเศสแปลว่าจักรยานครับ
อ๋อก็คือตรงตัวเลยถ้าเกิดแปลเป็นไทยนี่คือเราทำโรงแรมนี้มาเพื่อเกี่ยวกับจักรยาน
ใช่ ก็
บี เอ็ม เอ็กซ์เลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วห้องของที่
ก็
The Velo อะค่ะเรามีทั้งหมดกี่ห้องแล้วก็เป็นกี่เขาเรียกว่าเป็นกี่ type อะค่ะ
ก็มีประมาณคร่าวๆประมาณสักสาม type อะครับอย่างแรกก็คือจะเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
bike type ก็คือเอาใจสำหรับแฟนแฟนจักรยานโดยตรงสามารถ
อื ม
bike in bike out ลงมา pump track ได้
อืม
แล้วสามารถเอาจักรยานเข้าไปจอดในห้องได้เลยสำหรับคนที่รักจักรยานมากๆนะครับ
อ๋อซึ่งก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งก็คือเป็น pool access ครับครับแล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นสไตล์
ค่ะ
Family ครับ
อ
และขอืงเราเองก็สามารถมีห้องสัมมนาได้ได้ถึง
ม
สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คนแล้วสามารถรองรับกรุ๊ปทัวร์รองรับอะไรได้ทั้งหมดครับ
อืม ก็คือถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะที่โรงแรม The velo hotel แห่งนี้ก็คือไม่ได้รับเฉพาะเขาเรียกว่าครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนเท่านั้นแต่ยังรับกลุ่มของบริษัทที่สนใจที่จะมาสัมมนาด้วยเพราะว่าที่นี่นะคะก็มีห้องสัมมนารองรับด้วย
ครับผม ใช่ครับ
อืมแล้วนอกจากจุดเด่นของทางโรงแรมที่เรามีเป็นสนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ แล้วเรายังมีจุดเด่นอะไรที่มาชูของทางโรงแรมอีกบ้างอะคะ
ก็คือทางทางโรงแรมข้างๆซึ่งอยู่ในเครือก็คือโรงแรม Station One นะครับก็ตรงนั้นก็จะมีเป็น
ค่ะ
mini museum เกี่ยวกับสไตล์ American museum ครับก็จะเป็นของสไตล์เกี่ยวกับพวกของเก่าสไตล์วินเทจยุคตั้งแต่
อืม
สี่สิบ ถึง เจ็ดสิบ ของของ ยู เอส เอ อะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งก็จะมีอยู่พอสมควรครับก็น่าสนใจครับผม
ค่ะ อืม ซึ่งอันเนี้ยหนูทราบมาว่าพี่อนุรักษ์ก็เป็นคนเขาเรียกว่าเหมือน สะสมเป็นคนเอาเข้ามาเองด้วยก็เลยได้มาเป็นตัวพิพิธภัณฑ์นี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับผม
อืมอันนี้คือพี่อนุรักษ์ค่อยๆเก็บมาทีละอย่างใช่ไหมคะหรือว่ายังไงจนมาเป็น
ครับก็ก็ใช้เวลาค่อยๆเก็บสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ที่นิวยอร์กเขาก็ช่วยสะสมด้วยแล้วก็พอรวบรวมได้ก็จะ
อืม
ship ออกมาเป็นคอนเทนเนอร์อะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วหนูได้ข่าวมาว่าที่เนี่ยหลังจากที่เราได้มีการสร้างสนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเราจะเตรียมรองรับในเรื่องของการจัดกิจกรรมการแข่งขันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือวันที่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับเราก็จะมีการแข่งขัน Official Pump Track Challenge ครั้งแรกเป็นครั้งแรกของของของ
อืม
Pump Track Thailand เลยครับ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ยังจะมีโครงการเรื่อย
จะจะมีอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่ามันเป็นการสนับสนุนส่งเสริมเยาวชน คือที่สนใจเกี่ยวกับพวกกีฬาพวกนี้ครับเราจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากจะขยันซ้อมอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีแข่งขันอยู่เรื่อยๆครับ
ๆอืม อืมอันนี้หนูขออนุญาตวกกลับมาในเรื่องของดีไซน์โรงแรมบ้างดีกว่าอันนี้ก็คือพี่อนุรักษ์ได้ได้แนวความคิดมาจากยังไงคะ
ครับ
เพราะว่าจักรยานเนี่ยหนูก็ยังมองว่ามันพี่อนุรักษ์ชอบจักรยานก็จริงแต่แนวการตกแต่งเนี่ยหนูได้แอบเข้าไปในห้องมาแล้วหนูว่าสวยมาก
ครับ
เก๋มากด้วย
ก็บังเอิญแม้แม้กระทั่งตัวตัว pump track เองเนี่ยมันก็จะเป็นรูปรูปรูปบันไดบันไดจักรยานครับถ้าเกิดลองสังเกตดูดีๆครับเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับซึ่งซึ่งจริงๆผู้สถาปนิกเองเขาก็เลยได้ได้แรงบันดาลใจคือทำยังไงให้มันเป็น
ค่ะ อืม
feel ของจักรยาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยรวมทั้งการออกแบบ interior ด้วย เอาข้างนอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาให้เป็น concept โรงแรมโรงแรมจักรยาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วอนาคต The Velo คิดที่จะขยายเขาเรียกว่าเหมือนขยายจำนวนห้องเพิ่มไหมคะ หรือว่าจะเราเราพอในจำนวนเท่านี้แล้ว
ก็เรายังมีแผนที่ที่จะขยายต่ออีกครับเรายังมีพื้นที่ยังเหลือและแม้กระทั่งในส่วนของ pump track เองผมก็คุยกับผู้ผู้สร้างแล้วเหมือนกันว่าถ้าเกิดในอนาคต มันมีรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาเราก็จะส่งเสริมแล้วก็อาจจะทำขยายให้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้นะคะ จากเขาเรียกว่าแฟนเพจ Facebook เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องมีการอัปเดตกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอืมและอย่างเงี้ยถ้าเกิดหนูมาพักแล้วถ้าเกิดหนูไม่มีจักรยาน
ครับครับ ครับ
หรือว่าถ้าเกิดหนูขี่จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ไม่เป็นเนี่ยแล้วหนูสาเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีจักรยานเขาเรียกว่าจักรยานพับได้
ครับผม
หนูสามารถเอามา
ได้เลยครับได้เลยครับอะไรที่มีล้อก็สามารถลงมา
ขี่เล่นที่โรงแรมได้ใช่ไหมคะ
pump track ได้หมดเลยครับ
<laughs> แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าแล้วสำหรับถามเผื่อสำหรับคุณผู้ชมอะนะคะ ที่มาพักที่เดอะเวโลแล้วกลัวว่ามาพักแล้วเนี่ยไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนต่อ
ครับ
ทางพี่อนุรักษ์มีที่ที่เที่ยวที่อยู่ใกล้ๆกับเดอะเวโลแนะนำไหมคะ
ครับก็อย่างอย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นช้อปปิ้งที่ตลาดโรงเกลือนะฮะซึ่งห่างจากนี่ไปประมาณแค่หกกิโลครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็จะเป็นห่างไปประมาณสักยี่สิบโลก็จะมีปราสาทสะเดาะก๊อกธมละลุอะไรเงี้ยครับซึ่งเกี่ยวกับพวกวัฒนธรรมธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม หรืออาจจะไปที่ museum ที่ทางพี่
ครับผมแล้วก็ที่ Station One ก็จะเป็น American Museum ครับ
อนุรักษ์เตรียมไว้เนาะ ค่ะ อืมเมื่อกี้พอหนูเห็นพี่พูดถึง Station One เนี่ยตรง Station One เนี่ยเราก็มีห้องพักด้วยใช่ไหมคะ
มีครับที่ Station One ก็ราคาจะจะถูกลงกว่าที่นี่ครับอยู่ใน
อืม
rate ประมาณเก้าร้อยถึง พันหนึ่งครับก็จะ สามารถรองรับทัวร์ได้เหมือนกันครับมีห้องจัดสัมมนามีห้องจัดเลี้ยงได้เหมือนกันครับ
อืมส่วนในเรื่องราคาและบริการถึงมันจะแตกต่างแต่การบริการนี่คือพี่อนุรักษ์ confirm แน่นอนว่าอยู่ในเครือเดียวกันมาตรฐานเดียวกันแน่นอนใช่ไหมคะ
อยู่อยู่ในเครือเดียวกันครับครับผมครับ ครับผม ครับ
โอเคค่ะ ทีนี้หนูอยากจะให้พี่อนุรักษ์ช่วยฝากถึงเขาเรียกว่าช่องทางการติดต่อ หรือติดตามโปรโมชั่นของทาง The velo hotel อะค่ะว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดสนใจเนี่ยสามารถตามกันได้ที่ไหนบ้างอะค่ะ
ครับก็ตามได้ที่ Facebook The Way The Velo Pump Track นะครับ
อ๋อ แล้วก็ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเกมก็จะขึ้นให้
ครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถนะคะไปดูได้ตามที่เว็บไซต์แฟนเพจที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะคะ
ครับ
ส่วนในช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเกมนะคะ แล้วก็พี่อนุรักษ์ค่ะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเยี่ยมชม museum ที่พูดถึงเนาะว่าจะมีความน่าสนใจขนาดไหน
ครับผม
แต่ตอนนี้เราต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
เล็กยำที่หนึ่ง อ้าวเปิ้ลไปซื้ออะไรมากินเนี่ย
ทุกครั้งที่คุณสวมหมวกกันน็อก
วิทิต ครับ
ลืมอะไรหรือเปล่า
ความห่วงใยนี้ จะอยู่กับคุณไปตลอด ร่วมสร้างกฎสวมหมวกกันน็อกในองค์กร สนใจรับแผนงานที่สอจร สนับสนุนโดยสสส.
ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้
เมื่อดวงใจมีรักดังเจ้านก
หัวใจเต้นแรงบ่อยๆ
บินไปไกลแสนไกล
หน้าแดงโดยไม่รู้ตัว
หัวใจฉันก็ลอยไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
ขอบคุณครับ ลืมตา แล้วเห็นโลกเป็นสีชมพู
เมื่อต่างเราก็รักจะเกรงกลัวฉันใดใจเรานั้นแน่นอน
จู่ๆก็ยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล
ขอให้เธอ รักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา
ปล่อยให้เวลาเดินช้าลง
ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ
และอยากดูแลบางสิ่ง
เฝ้าครวญหา
ให้อยู่กับเราไปนานๆ เมืองไทย ทำให้คุณตกหลุมรักได้ทุกวัน
โอ้ใจนะเออใหญ่ละเมอ
ออกไปสัมผัส
ถึงเธอร่ำ
แล้วคุณจะหลงรักประเทศไทย
แป้งรองพื้นเพื่อผิวเรียบเนียน ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง มาสคาร่าให้ขนตางอนงามคงทนตลอด แปด ชั่วโมง ดวงตาโดดเด่น ยาวนาน สิบ ชั่วโมง ลิป Color Shine เพิ่มเสน่ห์ให้เรียวปากได้นาน หก ชั่วโมง จะกี่ชั่วโมง ความสวยก็มีวันหมดอายุ ทุกสิ่งล้วนต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ยึดติดก็ไม่ทุกข์
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะเกมก็เจอคุณอนุรักษ์แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปถามคุณอนุรักษ์ดีกว่าว่าที่มาที่ไปของ museum แห่งนี้นะคะว่ามีความเป็นมาไงเดี๋ยวเราเดินไปหาคุณอนุรักษ์กันดีกว่าค่ะพี่อนุรักษ์สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะจากที่เมื่อกี้นะคะเบรกแรกเราได้มีการพูดคุยกันในส่วนของโรงแรมเนาะพอมาเบรกนี้ค่ะเกมจะสอบถามเกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จุดเริ่มต้นเป็นมายังไงคะ
ครับจุดเริ่มต้นเลยคือส่วนตัวก็เป็นคนชอบของเก่าของของอเมริกาอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เคยไปเรียนที่นั่นนะครับ ก็เลยเริ่มสะสมมาตั้งแต่ณบัดนั้นมา แล้วก็พอก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆพอพอสะสมมากขึ้นเรื่อยๆชักไม่ค่อยมีที่เก็บก็เลยออกมาเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็อยากจะให้เป็นืเป็นจุดขายของอำเภออรัญ
อ ม
เพื่อเผื่อว่าคนที่จะมาชายแดนหรือว่ามาลงเกลือเนี่ยจะได้มาแวะพักก่อนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะมาแวะดูของเก่าซะก่อน
อืมมาแวะถ่ายรูปด้วย
ใช่ครับ
แล้วไฮไลท์ของที่พิพิธภัณฑ์แห่งเนี้ยค่ะคืออะไรคะ
ครับก็อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นพวก ตู้ตู้พินบอลพวกนี้ครับก็จะอยู่ในยุคหกสิบ
อืม
ถึง เจ็ดสิบ นะครับ
ค่ะ
ก็ก็ทุกวันนี้ก็ยังเล่นได้อยู่ครับ
อืมอันนี้พี่อนุรักษ์ไปได้มาไงอะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีประมูลบ้างหรือว่าไปไปไปตามบ้านที่เขาต้องการจะขายของเก่าออกืบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ ม เอ๊ะอันนี้แอบบอกหนูได้ไหมว่าสนนราคาต่อหนึ่งเครื่องเล่นเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักแปดเก้าหมื่นนะครับต่อต่อตัวครับ
คุณผู้ชมคะแปดเก้าหมื่น <laughs> แพงมากค่ะอันนี้ก็คือพอเราประมูลมาเสร็จเราก็เอามาตั้งไว้ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ครับก็จะรวบรวมไว้ที่ที่จะมีมีมีที่สต็อกของไว้ที่นิวยอร์กอยู่แล้วครับแล้วก็พอสต็อกรวมได้เป็นคอนเทนเนอร์แล้วเราค่อย
อืม
ship กลับมา
งั้นอย่างนี้แสดงว่าแปดราคาแปดเก้าหมื่นนี่คือรวมค่าขนส่งยังคะ
อ่ารวมแล้วครับ
อ๋อรวมแล้วอืมและอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของของที่นี่เลย
ครับผม
อ่าก็คือตู้น้ำมันอันนี้ใช่ไหมคะคุณอนุรักษ์
ตู้น้ำมันอันนี้ก็จะเป็นประมาณยุคสามสิบนะฮะหนึ่งเก้าสามศูนย์ซึ่งว่ามันก็จะมีจุดเด่นตรงที่ตรงหน้าปัดนะครับ
อืม
ที่หน้าปัดจะเป็นลักษณะเป็นเข็มเข็มนาฬิกาอยู่
อ่า ใช
ซึ่งพอห่ลังจากนี้ก็มันจะเป็นของพวกสไตล์อนาล็อกละจะเป็นตัวเลขละซึ่งซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความเด่นของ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 ตู้น้ำมันอันนี้นะครับ
อืม อันนี้ประมูลได้มาจากที่ไหนคะ
ก็อันนี้ก็ไปซื้อกับตามบ้านบ้านคนเลยครับ
อ๋อไปตามบ้านคนอืมอ่าและอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือจักรยานใช่ไหมคะพี่อนุรักษ์
ครับ อยากจะให้ดูจักรยาน ยุคประมาณปีห้าสิบครับถ้าจุดเด่นของไอ้หนึ่งเก้าห้าศูนย์จักรยาน ในยุคนั้นก็คือมันจะมีเป็นตัวถังคล้ายๆของมอเตอร์ไซค์ครับ
อืม
คือก่อนหน้านั้นหรือว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะจะเป็นแค่เฟรมทั่วไปฮะ ก็จะไม่มีเป็นอะไรที่เป็นเหมือนถังน้ำมันเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับนั่นคือจุดเด่น
อืม อันนี้อันนี้อันนี้พี่อนุรักษ์พอจะทราบไหมคะว่าที่เขาทำมาดีไซน์มันเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
ผมคิดว่าคือเป็นช่วงยุคยุคห้าสิบก็คือหลังจากที่อเมริกาเขาชนะสงครามโลกหรือว่าช่วงที่เขาไปเหยียบดวงจันทร์เนี่ยเขาเขาก็มีความ ความรู้สึกว่ารถสไตล์เขาจะต้องมีหางแหลมๆเหมือนไปไปอวกาศนะฮะก็คือเป็นสไตล์ที่ที่เขาภูมิใจในการที่เขาไปเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกเพราะฉะนั้นการดีไซน์อะไรต่างๆเขาก็จะออกมาเป็น
อืม
อวกาศนิดๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ทั้งรถทั้งเครื่องใช้ทุกอย่างก็จะออกมาเป็น
ก็นี่ก็จะเป็น
aerodynamic หมดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อยู่
แล้วราคาเจ้าจักรยานคันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ประมาณสักสองสามหมื่นบาทนะครับ
อ๋อสองสามหมื่นบาท
ครับแล้วแต่สภาพครับ
อืมและราคาโดยรวมส่วนมากนี่ก็คือราคาไล่เลี่ยกันมาหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับราคาประมาณไล่เลี่ยกันครับแต่อยู่อยู่ที่สภาพการใช้งานครับ
อืม งั้นทีนี้สุดท้ายค่ะอยากจะรบกวนให้พี่โนรักค่ะช่วยฝากเชิญชวนนอกจากที่จะมาพักที่โรงแรมแล้วถ้าเกิดมาเที่ยวในจังหวัดสระแก้วสามารถแวะมาถ่ายรูปที่มิวเซียมแห่งนี้ได้ด้วยค่ะ
ได้เลยครับได้ครับ ครับก็อยากจะเชิญชวน ท่านผู้ชมนะครับเผื่อว่ามีโอกาสเข้ามาสระแก้วหรือว่าไปชายแดนไปลงเกลือแล้วก่อนกลับก็แวะเข้ามาถ่ายรูปมาชมพิพิธภัณฑ์ของเก่าเป็นของเก่าเป็นสไตล์อเมริกันนะครับ สไตล์ของเก่าสไตล์วินเทจครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือสุภาพบุรุษคนคนคนเก่งนะคะคนแรกของรายการ Lady Society ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่อนุรักษ์มากๆเลยนะคะที่ว่าอยู่กับหนูตั้งแต่เบรกแรกจนถึงเบรกที่สองเลยนะคะขอบคุณพี่อนุรักษ์มากๆค่ะแต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเกมจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมของสนามจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ของโรงแรมกันนะคะว่าน่าสนใจขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเกมจะพาคุณผู้ชมค่ะไปปั่นจักรยานโชว์ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเกมก็พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่สนาม bmx pump track แล้วนะคะของโรงแรม The Velo Hotel นั่นเองเดี๋ยวเกมนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมบรรยากาศในการขี่จักรยานของน้องๆกันนะคะว่ากีฬา bmx pump track เนี่ยเขาขี่จักรยานกันยังไงแล้วมันจะผาดโผนแค่ไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเกมไปชมกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเกมก็พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กับอาจารย์แดงนะคะซึ่งอาจารย์แดงนะคะเป็นอาจารย์ที่สอนขี่จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ค่ะเพื่อที่เรานะคะก่อนที่เราจะไปขี่จักรยานกันเนี่ยเราจะได้มีข้อมูลแล้วก็จะได้ปลอดภัยด้วยในการขี่จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ค่ะอาจารย์แดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูต้องขออนุญาตถามอาจารย์แดงก่อนเลยอันดับแรกค่ะถ้าจะมาขี่จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างคะ
ที่จริงในข้อจำกัดก็คือเราไม่ได้มีแต่ว่าการที่เด็กจะมาขี่หรือว่าผู้ใหญ่จะมาขี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยเราก็ต้องคำนึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับอย่างเช่นก็คือเราต้องบอกว่า
ค่ะ
แนะนำการขี่ของเขา คือทุกคนเข้ามาในสนามอาจจะไม่มีอะไรเลย
อ่า
เราก็ต้องแนะนำว่าคุณต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับอะไรเงี้ยอย่างน้อยต้องมีหมวกกันน็อกครับ
อ๋อค่ะ
รองเท้าผ้าใบหุ้มส้นอะไรเงี้ยครับนั่นก็คือเป็นการ
ค่ะ
safety เขาอย่างหนึ่งแหละแต่เราก็
อืม
พอขี่ไปแล้วมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ก็เราต้องมีสนับศอกสนับเข่า ให้มันครบนั่นเองครับแล้วก็เรียนรู้ในการสอนพื้นฐานนะครับ
อืม อืม
เพื่อจะเรียนรู้ในการขับขี่ที่ปลอดภัยในสนามไม่ว่ากีฬาอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีพื้นฐานเป็นหลักและเป็นความสำคัญของการการขี่จักรยานครับผม
แล้วเนี่ยเมื่อกี้พอดีหนูมาที่สนามเนี่ยค่ะหนูแอบเห็นเด็กที่แบบมีอายุค่อนข้างน้อยนี่คือเรารับตั้งแต่กี่ขวบอะคะที่สามารถมามาฝึก
ที่จริง
บี เอ็ม เอ็กซ์ ได้เนี่ยค่ะ
กีฬา บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยทั่วโลกเริ่มตั้งแต่ balance bike แล้วครับ
อืม
สองขวบ
โอ้สองขวบก็ขี่ได้แล้ว
ไม่มีขาบันไดปั่นนะก็คือใช้เท้าดันน่ะฝึกพัฒนาการเจริญเติบโตของเด็ก
ค่ะ
พอเด็กได้ประมาณสามขวบก็สามารถขี่มันจะมีจักรยานที่สำหรับเด็กไซส์เด็กเขาก็เริ่มหัดกันแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้เด็กไทยเราก็เริ่มที่จะทันฝรั่งแล้ว เริ่มฝึกกันแล้วครับเริ่มมีสนามที่มากขึ้นแล้วก็
อืม
มีสิ่งรองรับให้กับเยาวชนจนสู่ทีมชาติไทยครับประมาณ
แล้วเสน่ห์ของ บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่คืออะไรอะคะอาจารย์แดง
เสน่ห์ บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็คือมันเป็นกีฬาที่เร้าใจแล้วก็ท้าทายนะครับแล้วก็เป็นเป็นกีฬาที่สนุกเป็นกีฬาครอบครัวที่พ่อดูแลลูกในวันอาทิตย์ที่แบบเป็นกีฬาครอบครัวลูกขี่ได้พ่อขี่ได้แม่ก็ขี่ได้
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องแบบขี่เป็นครอบครัวมากเดี๋ยวท่านก็ได้เห็นเป็นทำไมตัวเล็กทำไมผู้ปกครองเองห้าสิบอายุห้าสิบกว่าก็ยังขี่ได้ใช่ครับ
ก็ยังขี่ได้อืม
มันไม่ได้อันตรายอะไรนะครับท่านผู้ชมก็คือว่า คือการขี่แบบนี้มันก็ไม่ได้ต้องเสี่ยงกับบนถนนถามว่า มันเป็นสิ่งทางเลือกหนึ่งที่ทุกคน จะมา เห็นหันมาเล่นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ในสนามที่เป็น pump track หรือเป็นสนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing เพราะว่ามันเป็น หนึ่งทางเลือกแต่ผมก็บอกแล้วว่ามันเป็นพื้นฐานที่สำคัญคุณจะขี่จักรยานถ้าคุณผ่านเทคนิคในการขี่สนามเป็นรูปแบบ pump track แบบนี้มันเป็นอะไรที่ ดีมากๆสำหรับพื้นฐานกีฬาจักรยานครับผม
ค่ะถ้างั้นสุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์แดงค่ะช่วยเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะว่าถ้าเกิดสนใจนะคะอยากจะมาเรียนหรือว่าพอดีมาเที่ยวในจังหวัดสระแก้วก็สามารถแวะมาที่ The velo Hotel แล้วก็มาขี่ที่
ใช่ครับ
บี เอ็ม เอ็กซ์ ตรงนี้ได้ค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับคืออยากจะพอมาสระแก้วมาเที่ยวตลาดโรงเกลือมาเที่ยวสิ่ง ความอลังการของอรัญญประเทศนะครับก็มาแวะโรงแรมที่นี่มาสอบถามมาติดต่อที่นี่แล้วก็จะมีผมมาสอนแล้วก็มีผู้ใหญ่ที่
ค่ะ
สามารถถ่ายทอดเรื่องตรงนี้ได้ก็ต้องมาที่นี่ pump track เพราะ pump track ที่นี่คือเป็นอันดับหนึ่งเอเชีย
ค่ะ ค่ะ
ติดหนึ่งในห้าของโลกนะครับ
ค่ะวันนี้
ไม่ใช่ธรรมดา
ค่ะ
โรงแรมก็สวยนะครับอยากให้มาครับ
ค่ะขอขอบคุณอาจารย์แดงมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ